สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะวันนี้แม่บ้านขายพระค่ะพี่เดินทางมาถึง EP ที่ 129 กันแล้วนะคะพี่ๆค่ะยังไงฝากพี่ FC กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันเช่นเคยนะคะพี่ๆนี่เป็นช่องทางการติดต่อนะคะพี่ค่ะ 0849158065 นะคะพี่ๆมีบริการเก็บเงินปลายทางจ้าสนใจโทรหรือทักไลน์มาได้นะพี่ พี่ๆที่เป็นลูกค้าใหม่นะคะพี่ทักไลน์มาได้เลยนะพี่นะ 0849158065 เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์นะคะพี่ขาไลน์แม่บ้านชื่อโรสนะคะพี่สระโอรอเรือสอเสือนะคะพี่ขานี่นะคะเป็นช่องทางการติดต่อเนาะพี่เนาะมีบริการเก็บเงินปลายทางจ้ะ เอาวันนี้แม่บ้านมีพระพี่รับชมกัน หนึ่งชุดนะคะพี่ขา นี่นะคะมาดูรายการแรกกันเนาะพี่เนาะอันนี้เป็นสมเด็จขาโต๊ะหลวงปู่โต๊ะนะพี่นะ มีสององค์นะจ๊ะพี่ๆจ๋า นี่นะคะพี่ๆเป็นลักษณะสมเด็จหลวงโต๊ะ ขาโต๊ะหลวงปู่โต๊ะเนาะพี่เนาะจ้ะ มีสององค์เป็นแบบนี้นะพี่นะเก่าๆกันอย่างนี้เลยนะพี่จ๋านี่นะคะ แม่บ้านไปถามที่เดิมเขามานะพี่นะเขามีไหมเขาเพิ่งว่างนะพี่นะเขาเพิ่งเอามาให้แม่บ้านนะคะพี่ขา นี่นะคะพี่ เป็นลักษณะ สมเด็จขาโต๊ะหลวงปู่โต๊ะองค์แรกนะคะพี่ขา นี่นะคะพี่ๆค่ะองค์นี้เป็นสมเด็จ ปู่โต๊ะนะคะพี่ขาหลวงปู่โต๊ะขาโต๊ะองค์แรกเนาะพี่เนาะ นี่นะคะเก่าๆกันแบบนี้เลยนะพี่นะ อ้าวนี่เป็นองค์ที่สองนะพี่จ๋าชมเนาะพี่เนาะ องค์ที่สองนะพี่นะนี่นะคะพี่เป็นลักษณะสมเด็จขาโต๊ะหลวงปู่โต๊ะองค์ที่สองนะพี่นะ สวยๆแบบนี้เลยจ้านี่นะคะพี่เก่าๆกันอย่างนี้เลยนะพี่นะ พี่ๆที่สนใจนะคะพี่ขาดูให้ใช่ดูให้ชอบแล้วก็ติดต่อแม่บ้านกันมานะพี่นะ จะโทรหรือทักไลน์มาก็ได้นะคะพี่ๆขา 0849158065 นะคะพี่ ขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้จ้ามีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะพี่ขา อ้าวองค์นี้เป็นสมเด็จหลวงปู่โต๊ะนะจ๊ะพี่จ๋าขาโต๊ะหลวงปู่โต๊ะนะพี่จ๋ามีสององค์นะพี่นะ อ้าวรายการถัดมาเป็นพระวัดปากน้ำนะคะพี่ขา เลี่ยมเก่าๆอย่างนี้เลยนะพี่นะเป็นลักษณะมีเป็นรูเลี่ยมเป็นรูแบบนี้นะพี่จ๋า นี่นะคะรับไปพร้อมห้อยเลยนะพี่นะเป็นเลี่ยมเก่าๆแบบนี้เลยนะพี่จ๋าองค์นี้เป็นสมเด็จวัดปากน้ำนะคะพี่เอ้ยเขาเรียกอะไรพระวัดปากน้ำนะพี่จ๋า ด้านหลังเขียนว่าพระไตรปิฎกแบบนี้นะพี่นะ นี่นะคะพี่ๆเก่าๆกันอย่างนี้เลยนะพี่นะ นี่ค่ะเป็นลักษณะพระวัดปากน้ำเนาะ อ้าวรายการถัดมาแล้วพี่รายการนี้เป็นเตารีดหลวงปู่ทวดนะจ๊ะพี่จ๋า เนื้อเก่าๆอย่างนี้เลยนะพี่นะ รายละเอียดกลีบบัวสวยงามมากเลยนะพี่จ๋า นี่นะคะพี่เป็นลักษณะ หลวงปู่ทวดนะคะพี่ขาเตารีดหลวงปู่ทวดเนาะพี่เนาะนี่นะคะพี่ เป็นลักษณะแบบนี้นะคะพี่ขาด้านหลังมีเป็นตอกช้อชิงแบบนี้นะพี่นะ สวยงามนะพี่เก่าๆกันไปเลยจ้านี่นะคะพี่ๆสนใจโทรหรือทักไลน์กันมานะพี่นะ 084-915-8065 นะคะพี่ๆมีบริการเก็บเงินปลายทางจ้า อ้าวองค์นี้เป็นเตารีดหลวงปู่ทวดด้านหลังตอกชอชิงนะพี่จ๋าเก่าๆสวยๆกันแบบนี้เลยนะพี่นะ พี่ๆที่สนใจติดต่อกันเข้ามาได้นะคะพี่ๆ รายการถัดมาเป็นรูปหล่อท้าวเวสสุวรรณนะพี่นะเล็กๆเนื้อแบบ จัดๆเก่าๆกันอย่างนี้เลยนะพี่จ๋านี่นะคะพี่ เป็นลักษณะท้าวเวสสุวรรณนะคะพี่ขานี่นะคะเก่าๆกันอย่างนี้เลยนะพี่นะ พี่ๆที่สนใจติดต่อแม่บ้านมาได้นะพี่นะ 084-915-8065 นะคะพี่ขา ขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะจ๊ะภาพไม่ชัดเจนยังไงแม่บ้านต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆไว้หน้าที่นี่ด้วยนะคะ นี่นะคะพี่เป็นท้าวเวสสุวรรณรายละเอียดสวยมากเลยนะคะพี่องค์นี้เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยค่ะพี่ขา นี่นะพี่นะ นี่นะคะเป็นลักษณะเป็นใต้ฐานเนาะ เป็นท้าวเวสสุวรรณนะคะพี่ขา รายการถัดมานะพี่เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อไปนะพี่จ๋าเก่าๆกันอย่างนี้เลยนะพี่นะ นี่นะจ้าพี่อันนี้เป็นลักษณะเหรียญหล่อหลวงพ่อไปนะพี่นะ เก่าๆอย่างนี้เลยจ้ะพี่จ๋า นี่นะคะพี่เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อไปนะพี่จ๋าเก่าๆแบบนี้เลยนะพี่นะ พี่ๆที่สนใจติดต่อกันมาได้นะพี่จ๋า 084-915-8065 นะคะพี่ๆมีบริการเก็บเงินปลายทางนะพี่นะ นี่นะคะ นี่นะคะพี่ๆขาเป็นลักษณะเหรียญหล่อหลวงพ่อไปนะพี่นะเก่าๆแบบนี้เลยนะพี่จ๋า สวยๆเก่าๆกันอย่างนี้เลยนะพี่นะนี่นะคะ อ้าวรายการถัดมานะพี่รายการนี้เป็น ขุนแผนนะคะพี่ขาขุนแผนหลวงพ่อเต๋นะพี่นะด้านหลังมีร่องรอยแบบนี้นะพี่จ๋า เป็นพระเก่าเนาะพี่เนาะเป็นพระบ้านๆก็มี แตกหักกันนิดนึงนะพี่นะ นี่นะคะพี่เป็นลักษณะขุนแผนหลวงพ่อเต๋นะคะพี่ขานี่ค่ะ นี่นะพี่นะเก่าๆกันอย่างนี้เลยนะพี่จ๋า นี่นะพี่มีร่องรอยแบบนี้นะพี่จ๋าไม่ได้ปิดบังใดๆนะพี่นะ แต่ดูสภาพแล้วยังแข็งแรงอยู่นะพี่นะ นี่นะคะพี่เป็นลักษณะขุนแผนหลวงพ่อเต๋นะพี่นะ นี่นะคะ เก่าๆกันอย่างนี้เลยนะพี่มีร่องรอยการหักบิ่นด้านหลังนะพี่นะ พี่ที่สนใจติดต่อแม่บ้านมาได้นะพี่จ๋า0849158065นะคะ รายการนี้เป็นพระเนื้อดินใบโพอาจารย์ลีนะพี่จ๋า นี่นะพี่เก่าๆกันอย่างนี้เลยนะ นี่นะคะพี่ขาเป็นลักษณะ พระเนื้อดินใบโพอาจารย์ลีนะพี่จ๋านี่นะคะมีร่องรอยแบบนี้นะพี่นะ เจ้าของเขาเก็บรักษาเหมือนกับวางๆรวมๆกันไว้นะพี่จ๋าก็เลยมีร่องรอยการแตกการบิ่นนิดนึงนะพี่จ๋า แตกคือแตกบิ่นคือบิ่นนะพี่นะไม่มีการ ปิดบังนะพี่จ๋าให้ชมเลยนะพี่นะ นี่นะคะพี่เป็นลักษณะ พระผงอาจารย์ลีเนาะพี่เนาะ พระเนื้อดินใบโพอาจารย์ลีนะพี่จ๋าเก่าๆแบบนี้เลยนะพี่นะ เก่าแบบสวยงามสวยงามแบบนี้เลยนะพี่จ๋านี่นะคะ รายการถัดมาเป็นขุนแผนนะพี่จ๋านี่นะพี่เป็นขุนแผนเนื้อสีออกดำๆแบบนี้นะพี่นะแม่บ้านก็ไม่ทราบว่าเป็นเนื้ออะไรนะคะพี่ถามเจ้าของเขาเขาก็บอกว่าไม่รู้เหมือนกันแต่เก่าเก็บไว้นานแล้วนะคะพี่ขาแม่บ้านก็เลยเอามาให้พี่รับชมกันเนาะพี่เนาะ นี่นะคะพี่ เป็นลักษณะขุนแผนนะคะพี่เป็นเนื้อสีดำๆเก่าๆอย่างนี้เลยนะพี่นะ นี่นะคะเก่าๆสวยๆเลยพี่จ๋า พี่ที่สนใจติดต่อแม่บ้านกันมาได้นะพี่นะ0849158065นะคะพี่ มีบริการเก็บเงินปลายทางจ้า เอาวันนี้นะพี่จ๋าถ้าดูให้ใช่ดูให้ชอบแล้วก็ติดต่อมานะพี่นะ นี่นะคะ รูปภาพไม่ชัดเจนยังไงโทรหรือทักไลน์มานะพี่เดี๋ยวแม่บ้านจะถ่ายรูปเพิ่มเติมให้ค่ะ อ้าวรายการนี้เป็นเหรียญจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะคะพี่ขาปี15นะพี่นะเก่าๆกันอย่างนี้เลยนะพี่จ๋า เป็นจอบเล็กหลวงพ่อเงินปี15เลยนะพี่นะ นี่นะพี่จ๋าเป็นลักษณะเหรียญจอบเล็กหลวงพ่อเงินปี15เก่าๆสวยๆเลยพี่จ๋า ด้านขอบเนาะพี่เนาะขอบเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ นี่เป็นด้านหลังนะพี่นะ ด้านหลังมีเป็นยันแล้วเขียนว่าหลวงพ่อเงิน2515แบบนี้นะพี่นะ นี่นะคะพี่ขาอันนี้เป็นเหรียญจอบหลวงพ่อเงินนะคะพี่เป็นจอบเล็กหลวงพ่อเงินปี15เนาะพี่เนาะ ประมาณนี้นะคะรายการถัดมานะพี่เป็นชินราชหลวงพ่อเงินนะพี่จ๋า นี่นะพี่นะพี่ดูเนื้อชินราชนะคะพี่ขาเก่าๆกันอย่างนี้เลยนะพี่จ๋า นี่นะคะพี่เป็นลักษณะชินราชหลวงพ่อเงินนะพี่นะ เป็นลักษณะชินราชหลวงพ่อเงินนะพี่จ๋าเก่าๆกันอย่างนี้เลยนะพี่นะ ดูให้ใช่ดูให้ชอบนะจ๊ะพี่ๆใช่ชอบแล้วก็โทรหรือทักไลน์กันเข้ามานะพี่นะ ขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้จ้าพี่ๆที่สะดวกเป็นบริการเก็บเงินปลายทางแม่บ้านก็มีนะพี่จ๋า นี่นะคะพี่ๆองค์นี้เป็นชินราชหลวงพ่อเงินเก่าๆกันอย่างนี้เลยนะจ๊ะพี่จ๋านี่นะคะ อ้าวรายการถัดมานะพี่รายการนี้เป็นพระกิ่งพระอาจารย์ฟั่นนะพี่นะ มีตอกหมายเลขด้านล่างนะพี่จ๋า มาดูรายละเอียดกันนะพี่นะนี่นะคะ สวยงามมากเลยนะพี่พระกิ่งอาจารย์พระอาจารย์ฟั่นองค์นี้นะคะพี่ขา เก็บรายละเอียดได้สวยงามมากเก่าๆแบบนี้เลยพี่จ๋านี่นะคะ กลีบบัวสวยค่ะพี่ลูกประคำสวยมากเลยนะคะพี่ขา นี่นะคะพี่ พี่จ๋าสวยงามมากเลยนะพี่นะองค์นี้นะคะพี่ขาเป็นพระกิ่งพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะพี่นะ นี่นะคะโอ้สวยมากเลยพี่จ๋า นี่นะคะอันนี้เป็นลักษณะตอกหมายเลขด้านล่างนะพี่นะ873นะพี่นะนี่นะคะพี่เป็นลักษณะพระกิ่งพระอาจารย์ฟั่นนะคะพี่ขา นี่นะคะอ้าวรายการถัดมาพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อคงนะพี่ขา เป็นเหรียญลงยาหลวงพ่อคงนะพี่นะวัดซำป่างามนะพี่ขา นี่นะพี่นะ องค์นี้เป็นเหรียญสภาพใช้นะพี่จ๋านี่นะคะพี่เป็นลักษณะเหรียญหลวงพ่อคงวัดซำป่างามนะพี่ เป็นเหรียญลงยานะพี่จ๋าเป็นลักษณะแบบนี้นะพี่นะ นี่นะคะพี่ด้านขอบเนาะพี่บ้านให้ชมขอบนะจ๊ะ พลิกไม่ทันหันไวยังไงนะพี่จ๋ารบกวนพี่ๆโทรหรือทักไลน์กันมานะพี่นะ เดี๋ยวบ้านจะถ่ายรูปเพิ่มเติมให้นะคะพี่ๆยังไงต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆด้วยนะคะที่รูปภาพไม่ชัดเจนเนาะพี่เนาะ2483นะคะพี่วัดซัมปางามฉะเชิงเทราแบบนี้นะคะพี่ขา อ้าวองค์นี้เป็นเหรียญ เป็นเหรียญหลวงพ่อคงนะคะพี่ขาวัดซัมป่างามนะพี่นะ เป็นเหรียญลงยานะพี่จ๋าเป็นลักษณะประมาณนี้เนาะพี่เนาะอ้าวรายการถัดมานะพี่เป็นเหรียญ รอยพระพุทธบาทนะพี่จ๋า นี่นะพี่ขาชมนะพี่นะเก่าๆกันอย่างนี้เลยนะพี่ขา นี่เป็นเหรียญรอยพระพุทธบาทนะพี่ขาไม่มีเลี่ยมอะไรเลยนะพี่นะเป็นลักษณะแบบนี้นะพี่นะ เป็นเหรียญห่วงเชื่อมด้วยนะคะพี่ขาเก่าๆกันไปเลยจ้ะ นี่นะคะพี่ เป็นลักษณะเหรียญรอยพระพุทธบาทนะคะนี่เป็นด้านหลังเป็นรอย เป็นเหรียญห่วงเชื่อมนะพี่นะเก่าๆกันอย่างนี้เลยนะพี่จ๋า นี่นะคะพี่ๆเป็นลักษณะเหรียญ รอยพระพุทธบาทห่วงเชื่อมเนาะพี่เนาะนี่ค่ะเก่าๆกันอย่างนี้เลยนะพี่นะสนใจก็ติดต่อแม่บ้านกันมาได้นะพี่นะรายการถัดมาเป็นเหรียญหล่อวัดอนงนะพี่นะ <coughs> นี่นะคะพี่ๆค่ะกราบขอโทษขอไว้พี่ด้วยนะคะพี่ค่ะ อากาศร้อนพี่อาบน้ำบ่อยเนาะพี่เนาะ ร้อนจัดพี่ไม่ค่อยสบาย ค่ะ นี่นะคะพี่ๆเป็น เหรียญหล่อนะคะพี่วัดอนงนะคะพี่เป็นเหรียญหล่อวัดอนงเนาะพี่เนาะนี่นะคะเก่าๆกันแบบนี้เลยนะพี่คะ องค์นี้เป็นด้านหลังนะพี่ด้านหลังเป็นลักษณะแบบนี้นะพี่เป็นเก่าๆกันอย่างนี้เลยนะพี่นะชมเนาะพี่เนาะ นี่นะคะด้านใต้ล่างเนาะค่ะ องค์นี้เป็น เหรียญหล่อวัดอนงนะพี่นะนี่นะคะเป็นหล่อเก่าๆกันแบบนี้เลยเนาะ รายการถัดมานะพี่รายการนี้เป็น เขาเรียกอะไรนะ พระกิ่งวัดสุทัศน์นะพี่นะมาพร้อมกล่องแบบนี้นะพี่จ๋าเดี๋ยวบ้านให้ดูกล่องก่อนเนาะ นี่นะคะพี่ๆเขียนว่าวัดสุทัศน์นะพี่จ๋า นี่นะคะ <coughs> มาดูด้านในกันเนาะพี่เนาะ ในบ้านให้ชมด้านในกันเนาะพี่เนาะเป็นกล่องเก่าๆกันเลยนะพี่นะ อ้าวนี่เป็นพระกิ่งวัดสุทัศน์นะพี่นะเป็นพระกิ่งเก่าๆกันอย่างนี้เลยนะพี่จ๋าอยู่ในกล่องแบบนี้นะพี่นะ มาพร้อมกล่องนะจ๊ะพี่จ๋านี่นะคะพี่เป็นลักษณะพระกิ่งวัดสุทัศน์นะพี่นะเก่าๆกันสวยๆกันแบบนี้เลยนะพี่นะ นี่นะพี่จ๋าด้านหลังเป็นลักษณะแบบนี้นะพี่นะ คราบความเก่านะพี่เนาะนี่นะคะพี่ ประมาณนี้นะคะพี่ขานี่นะคะเก่าๆกันอย่างนี้เลยนะพี่นะ อ้าวองค์นี้เป็นพระกิ่งวัดสุทัศน์นะพี่จ๋ามาพร้อมกล่องเนาะ เป็นลักษณะใต้ฐานนะพี่ใต้ฐานเป็นลักษณะแบบนี้นะพี่จ๋า นี่นะคะสวยงามเนาะพี่เนาะพร้อมกล่องนะจ๊ะพี่จ๋าองค์นี้พร้อมกล่องเนาะ อ้าวรายการถัดมาเป็นขุนแผนนะพี่จ๋าขุนแผนบ้านกลางเก่าๆกันเลยพี่นะ นี่นะพี่จ๋าดูเนื้อขุนแผนเก่าๆอย่างนี้เลยนะพี่นะ นี่นะพี่เก่าๆแห้งๆมีร่องรอยแบบนี้นะพี่จ๋าไม่มีปิดบังนะพี่นะ แตกคือแตกบินคือบินร้าวคือร้าวนะคะพี่ขาแม่บ้านให้ชมทุกมุมเนาะพี่เนาะ นี่นะคะพี่เป็นลักษณะขุนแผนนะคะพี่ขา นี่นะคะเป็นขุนแผนบ้านกลางเก่าๆกันอย่างนี้เลยนะพี่นะ บ้านก็ไม่ทราบว่าด้านหลังไปโดนอะไรมานะพี่นะเป็นคราบเป็นลักษณะแบบนี้เนาะพี่เนาะ นี่นะคะพี่จ๋าเป็นลักษณะขุนแผนบ้านกลางเก่าๆกันอย่างนี้เป็นดูพี่ดูเนื้อกันนะพี่นะ เป็นเนื้อแห้งๆเก่าๆกันอย่างนี้เลยนะพี่จ๋า ยังแข็งแรงอยู่นะคะพี่ขามีร่องรอยนิดหน่อยเนาะเอารายการธรรมาเป็นพระปิดตาเก่านะพี่นะมี3องค์นะพี่จ๋า3แบบเนาะพี่เนาะเป็นองค์เล็กๆแบบนี้นะคะ นี่เป็นองค์แรกนะ นี่นะคะพี่ๆเป็นลักษณะพระปิดตาเนาะพี่เนาะ เล็กๆเก่าๆกันเลยนะพี่นะ นี่นะคะ นี่เป็นด้านหลังนะพี่นะนี่นะคะพี่อันนี้เป็นองค์นี้เป็นพระปิดตานะคะพี่ๆค่ะ เป็นพระปิดตาองค์เล็กๆนะพี่นะเก่าๆกันอย่างนี้เลยจ้ะ นี่นะคะ เป็นปิดตาเก่าองค์แรกนะคะพี่อันนี้เป็นองค์ที่สองนะคะพี่คะ นี่นะพี่นะองค์ที่สองใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะคะพี่ขา นี่นะพี่ดูคราบความเก่าตามซอกตามไอ้นี่นะพี่ตามซอกตามหลืบด้านนี้นะคะพี่ขา นี่นะคะพี่เป็นลักษณะ พระปิดตาเก่าเนาะพี่เนาะ ด้านหลังนะพี่นะด้านหลังเป็นแบบนี้นะจ๊ะพี่จ๋ามีร่องรอยแบบนี้นะพี่นะ ชมนะพี่เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ องค์นี้เป็นพระปิดตาเก่าองค์ที่สองเนาะพี่เนาะ องค์นี้เป็นพระปิดตาเก่าองค์เล็กๆองค์ที่สามมีลักษณะปิดทองแบบนี้นะพี่นะ นี่นะคะ ชมเนาะพี่เนาะไม่ชัดเจนยังไงต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ยังไงรบกวนพี่ๆโทรหรือทักไลน์กันมานะพี่นะ 0849158065 นะคะพี่ๆขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้จ้านี่นะคะเป็นพระปิดตาเก่าๆมีปิดทองนะพี่นะ นี่เป็นองค์ที่สามนะพี่จ๋านี่นะคะมีทั้งหมด3องค์นะพี่วันนี้อ้าวรายการนี้เป็นพระวัดพับนะพี่ขา นี่นะคะพี่เป็นพระผงวัดพลับนะพี่นะ เนื้อออกนมข้นนะพี่จ๋าเป็นสีนมข้นนะพี่นะเข้มๆกว่านี้นะพี่นะ นี่นะคะสวยๆไปเลยพี่จ๋า นี่ค่ะพี่เป็นลักษณะด้านหลังเนาะพี่เนาะ นี่นะคะเป็นเก่าๆสวยๆกันอย่างนี้เลยนะพี่นะ องค์นี้เป็นพระวัดพลับเนาะพี่เนาะ นี่นะคะพี่ขาชมนะพี่นะ สีจริงๆนี่เข้มกว่านี้นะคะนี่โดนแสงไฟนะพี่นะสีก็เลยจืดไปนะคะพี่ขา ยังไงพี่ๆที่สนใจขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะคะพี่ขาดูให้ใช่ดูให้ชอบแล้วก็ติดต่อแม่บ้านกันมานะพี่นะ รายการนี้เป็นตะกรุดหลวงพ่อทานะพี่นะเก่าๆกันอย่างนี้เลยนะพี่ๆนี่นะคะพี่ขาเป็นตะกรุดหลวงพ่อทานะพี่จ๋า ถักเชือกลงรักแห้งๆเก่าๆอย่างนี้เลยนะพี่นะ นี่นะพี่ดูลักษณะเชือกนะพี่นะแห้งแบบ แห้งแก่งเลยนะพี่แล้วก็มีลงรักแบบนี้นะพี่นะเก่าๆกันเลยจ้ะ พี่ๆที่สนใจนะพี่จ๋า 0849158065 นะคะพี่ๆ โทรหรือทักไลน์กันมาเนาะพี่เนาะอ่ะ รายการนี้เป็นตะกรุดสามห่วงไม่ทราบที่นะพี่จ๋า นี่นะคะพี่ๆเป็นลักษณะตะกรุดสามห่วงเนาะพี่เนาะ เป็นสามห่วงไม่ทราบที่นะคะพี่ขา วันนี้แม่บ้านนะคะพี่ขาฝากพี่ FC กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันเช่นเคยนะพี่ขา ฝากไอ้กราบขอบพระคุณทุกสายเรียกเข้านะพี่ๆทุกไลน์นะคะพี่ขาแม่บ้านพร้อมรับสายพร้อมตอบไลน์ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านนะคะพี่ทุกการตอบรับเนาะพี่เนาะ วันนี้นะคะพี่ขาพี่ๆที่สนใจนะพี่นะ สามารถโทรหรือทักไลน์กันมาได้ที่เบอร์ 0849158065 นะคะพี่ขานี่เป็นช่องทางการติดต่อนะพี่จะโทรหรือทักไลน์มาก็ได้นะคะพี่ขา ประมาณนี้เนาะพี่เนาะ ติดต่อกันมาได้นะจ๊ะพี่ขามีบริการเก็บเงินปลายทางจ้า แม่บ้านนะจ๊ะพี่จ๋าแม่บ้านนะคะพี่วันนี้ถ้ารูปภาพไม่ถูกไม่ชัดเจนพูดอะไรไม่ถูกต้องนะคะพี่ขายังไงต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆไว้หน้าที่นี้ด้วยนะคะวันนี้แม่บ้านขอจบคลิป EP ที่129เพียงเท่านี้นะคะพี่สวัสดีค่ะ